Never stop learning เพราะการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยากจะมาแนะนำการเริ่มหางานบริษัทแรกในการเป็น Developer นะครับพอดีว่ามีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากให้แนะนำให้หน่อยนะครับว่าเราจะทำยังไงเตรียมตัวยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยอยากจะเป็น Developer อยากจะไปหางานเนี่ยนะครับเราจะต้องมีขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูสไลด์ตรงนี้นะครับแนะนำการเริ่มหางานบริษัทแรกในการเป็น Developer นะครับ ซึ่งเรื่องแรกเลยอันนี้แน่นอนที่สุดนะครับสำคัญมากก็คือ เราเนี่ยจะต้องมีทักษะใช่ไหมก็คือพัฒนาทักษะและก็ประสบการณ์นะครับ ซึ่งวิธีการเนี่ยจริงๆก็คือเราเนี่ยไปเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนนะครับฝึกทักษะการเขียนโค้ดที่จำเป็นและภาษาโปรแกรมที่ใช้บ่อยนะครับก็อย่างเช่น Python JavaScript Java PHP ตรงเนี้ยคือเป็นภาษาตัวอย่างยอดนิยมนะแต่ถามว่าเราไม่จำเป็นต้องเรียนรู้หมดก็ได้นะครับก็คือฝึกที่ทุกคนจะได้ใช้นะยกตัวอย่างเช่นทุกคนเนี่ยอยากจะเป็น web Developer ใช่ไหมนะครับก็แน่นอนภาษาหลักๆก็จะมี JavaScript มี PHP อะไรเงี้ยนะครับ หรือใครแบบใช้ Python อยากจะเป็นback end ใช้ Python อะไรเงี้ยก็เนี่ยตามภาษาเลยไม่จำเป็นต้องศึกษาหมดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือพัฒนาตัวอื่นนะครับก็อย่างเช่นพวก tools พวก libraries อะไรพวกเนี้ยก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็ 2 ก็คือการสร้างผลงานนะครับอันเนี้ยหลังจากเราเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนแล้วเนี่ยหลายคนมักจะสงสัยว่าแล้วทำยังไงในเมื่อผมยังไม่เคยไปทำงานในบริษัทผมจะมีประสบการณ์ยังไงนะครับคำตอบจริงๆเนี่ยก็คือไปสร้างผลงานโดยการฝึกทำโปรเจกต์ส่วนตัวนะครับจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ได้นะครับหรือว่าเป็นโปรเจกต์ Open Source นะครับเพื่อแสดงความสามารถของเราออกมานะครับผมตรงเนี้ยก็ถือได้ว่าเป็นประสบการณ์ได้เช่นกันนะครับผมก็ถ้าเกิดทุกคนมีพื้นฐานภาษาอะไรก็ตามเนี่ยลองฝึกทำโปรเจกต์ดูนะครับจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ได้ที่ทุกคนสนใจนะครับเพื่อให้เราได้ฝึกทักษะและก็ประสบการณ์ในการทำงานกับเครื่องมือหรือว่าภาษานั้นๆนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับก็คือการสร้างโปรไฟล์ที่น่าสนใจนะครับตรงนี้ก็แน่นอนถ้าเกิดทุกคนจะไปสมัครงานทุกคนจะต้องมีโปรไฟล์ใช่ไหมนะครับก็อย่างเช่นตรงนี้ครับเรื่องแรกเลยก็คืออัปเดตเรซูเม่ของเรานะครับก็คือเราเนี่ยจะใส่ทักษะและก็ประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานที่เราต้องการนะครับลงไปในเรซูเม่ของเรานะว่าเรามีทักษะในภาษาไหนทำอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็สร้างโปรไฟล์ออนไลน์นะครับอย่างเช่นเราสร้างแล้วก็อัปเดตโปรไฟล์ใน LinkedIn แล้วก็ใน GitHub เพื่อแสดงผลงานของเรานะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้ทำไว้เลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเราไปสมัครงานหรือว่ายื่นตัวโปรไฟล์อะไรเงี้ยเราก็จะสามารถยื่นไปให้ผู้ว่าจ้างดูได้นะครับผมว่าเรามี skill มีประสบการณ์อะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องต่อไปนะครับหลังจากเราสร้างโปรไฟล์อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือก็ไปหางานนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้เว็บไซต์หางานนะครับ สมัครงานผ่านเว็บไซต์หางาน เช่น LinkedIn Indeed Glassdoor แล้วก็ JobsDB นะครับ หรือว่าอาจจะแบบเป็นเครือข่ายอาจจะเพื่อนๆ หรือพี่ๆ อะไรเงี้ย หรือแม้แต่การเข้ากลุ่มนะครับ แล้วก็งานสัมมนาทางเทคโนโลยี หรือว่าเข้าร่วม community ออนไลน์ก็ได้อย่างเช่นใน Facebook Group อะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะมีกลุ่มนะครับ หรือว่าเป็นกลุ่มที่สำหรับใช้ในการหางานนะ ใครสนใจก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือการฝึกสัมภาษณ์นะครับ อันเนี้ยสำคัญเหมือนกันแน่นอน เราจะไปทำงานในบริษัทนะฮะ จะต้องมีการสัมภาษณ์งานใช่ไหม เราก็ต้องฝึกการสัมภาษณ์แล้วก็ตอบคำถามทางเทคนิคกับเพื่อนหรือว่าโค้ชนะครับ หรือถ้าเราไม่มีเพื่อนหรือไม่มีโค้ชเลยเนี่ย ถามว่ามันฝึกได้ไหม มันก็ฝึกได้นะ เราก็ไปดูตัวอย่างคำถามคำตอบอะไรเงี้ยนะครับ เป็นคำถามทางเทคนิค แล้วเราก็ฝึกได้นะครับเป็นการฝึกเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสัมภาษณ์จริงนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากบอกเลยนะครับ ใครที่จะไปทำงานในบริษัทเนี่ยก็อย่าลืมฝึกเรื่องของการสัมภาษณ์ด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าคือเราไม่รู้หรอกว่าบริษัทเนี่ยเขาจะถามอะไรบ้างนะครับ แต่เขาจะถามในเรื่องที่เรามาสมัครตำแหน่งนั้นแน่นอนนะครับ อย่างเช่นทุกคนจะไปเป็น web developer อย่างเงี้ยใช้ JavaScript เขาก็จะถามในภาษานั้นแหละหรือว่าอาจจะถามเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ใช้ร่วมกันอะไรเงี้ยก็เตรียมตัวให้ดีนะครับ ทีนี้นะครับต่อไปก็คือศึกษาเกี่ยวกับบริษัทที่เราจะไปสมัครงานอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือค้นคว้าข้อมูลบริษัทนะครับเพื่อทำความรู้จักกับบริษัทที่เราสนใจจะไปสมัครงานนะครับ หรือว่าอ่านรีวิวจากพนักงานปัจจุบันแล้วก็อดีต เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าบริษัทนั้นเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ 2 คือปรับปรุงความรู้นะครับ ก็ตรงนี้เราก็ควรที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี แล้วก็วิธีการทำงานของบริษัทนั้นๆนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมในการตอบคำถามสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราเนี่ยเตรียมความพร้อมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปหาข้อมูลอะไรพวกนี้แล้วนะครับ เราก็ส่งใบสมัครเลยนะครับแล้วก็ติดตามผลนั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาทำการปรับปรุงใบสมัครนะก็คือปรับเรซูเม่ของเราแล้วก็จดหมายแนะนำตัวให้เหมาะสมกับตำแหน่งงานแล้วก็บริษัทนั้นๆนะครับ แล้วก็ติดตามผลนะก็คือส่งอีเมลติดตามหลังจากการสัมภาษณ์งานนะครับ เพื่อแสดงความสนใจแล้วก็ติดตามผลการสมัครนั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ทีนี้สุดท้ายนะครับทุกคนก็คือการเตรียมตัวที่ดีนะครับ แล้วก็การมีความมุ่งมั่นในการหางานเนี่ยจะช่วยเพิ่มโอกาสในการได้งานในบริษัทแรกของเราในฐานะ Developer นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็อยากจะบอกทุกคนเลยว่าการไปสมัครงานเนี่ยจริงๆอ่ะมันก็ต้องใช้เวลานะ ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยไปยื่นอะไรปุ๊บมันจะได้ทันทีรวดเร็วเลย บางคนเนี่ยจะมีความคาดหวังอย่างนั้นนะครับ ก็อยากให้ทุกคนใจเย็นๆนะ แล้วก็รอติดตามผลนะครับ ระหว่างเนี่ยเราก็อาจจะเตรียมตัวอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ไปฝึกฝนทักษะ ฝึกฝน skill เพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่อยากจะมาเป็น Developer นะครับ หรือว่ากำลังหางานในบริษัทแรกนะครับ เพื่อหาประสบการณ์นะครับ ยังไงทุกคนก็ทำได้แน่นอนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม โอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณ เพ็งเภานะครับ ทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆ เนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ